สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่าเคลื่อนไหวอีกเต้ยโผล่คอมเมนต์แบบนี้ใช่ง้อหรือเปล่าปิดฉากรัก สิบสี่ ปีไปอย่างน่าใจหายสำหรับคู่รักมาราธอนเต้ยกับซาร่าหลังจากที่ฝ่ายชายได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story ว่าปีที่แล้วเวลานี้ป๊าเป็นมะเร็งปีนี้เวลานี้แฟนบอกเลิกขอทำใจก่อนและได้เปิดใจยอมรับว่ารักครั้งนี้ซาร่าบอกเลิกแต่ถ้าถามว่าใครผิดขอยอมรับไว้คนเดียวทั้งหมดคาดอาจเกิดจากความคาดหวังบางอย่างที่ตนทำให้ฝ่ายหญิงไม่ได้ยังหวังยื้อขอเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของฝ่ายหญิงเท่านั้นซึ่งล่าสุดซาร่าก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยเธอได้โพสต์คลิปเล่นสเก็ตบอร์ดพร้อมอีโมจิคอนก้อนเมฆซึ่งข้อความในคลิปมีการเขียนว่า not bad vibe today และในเวลาต่อมาหนุ่มเต้ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปหัวใจให้ขณะที่แฟนๆต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันรัวๆหวังว่าจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ